นี่ไปกันใหญ่เลยนะเนี่ยนะ
ครับ น้ำฝนก็ด้วยแย่เลย
อืมใช่น้ำฝนกรุงเทพนี่
อ๋อผมมาจากลพบุรีนะ
อ๋อ อยู่นู้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่
มาตัดเล็บขบโดยเฉพาะเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ อ๋อ อ๋อ เหมือนเคยจำได้ว่า ตอนนั้นเหมือนมีโทรศัพท์มาเนาะ ใช่ไหม เคยโทรมาก่อนไหม
ไม่เคยครับผมโทรมา
อ้าวเหรอแสดงว่าเป็นอีกคนละคนละ
อ๋อ
เขาบอกว่าผมอยู่ลพบุรีว่าอย่างงี้
เพราะว่าในลพบุรีอ่ะมันไม่มีร้านโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จ้าจ้าอืมอืมอืม
ผมก็เลย search ดูก็เห็นร้านนี้ก็เห็นรีวิวก็ลองมาดู
โอ้ค่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยเนาะ อุตส่าห์มาตั้งไกล
ครับ
แสดงว่าเป็นคนละคนกัน
อืม
โอ้ย คือตัดแล้วเหลือแง่งเล็บ มันก็เลยเป็นแค่นั้นเอง
อ่า
ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าตัดนั่นแหละ <laughs> เนี่ย เห็นไหม อยู่ตื้นๆนี่เอง
เออไม่เห็นครับ
โอเคเลยนะ นี่ อยู่มุมเล็บ คือตัดไม่เป็นจริงๆ ตัดเล็บพลาดนะ
ครับผม
อ่ะ อึดใจหนึ่งฮึบหนึ่งสองสามฮึบอ่ะ โอเคจ้ะ ออกแล้ว อืม
โอ้
<laughs> มันเกิดจากการตัดของเราจริงๆ โอ้ แล้วก็ไปทนเจ็บอยู่ได้ตั้งนมตั้งนาน